หมานคักหมานแน่เนาะปีนี้เนาะ ปีนี้หมานเขาเว้ย
มันปานใดดอกมัน
โอ้ยกับหมานปานนี้ละสิหมานปานใดอีก
ได้สองอุ้ม
นี่แต่ข้าวเหนียวเบิดบ่ โอ้หมานอยู่ โอ้มีหมองตากข้าวดีแท้ๆ
ของเขากุ้งกับพ่อของเขากุ้งเลยทั้งไงพุ่นน่ะ
เอามาตากน้ำกัน
ฮะ
มาตากน้ำกันดีบ่
ตากน้ำกันแล้วเขาตากสักวันมันมาฆ่าฝนเหรอมันตากก็ได้
โอ้หดไรหดไรสิตาก
อืม ของเขากุ้งเขาตากแล้ว สองสามมือแล้วมันทำมาฝนตกเนาะ
เออเออ
เที่ยวออกเที่ยวเขามันก็เลยบ่นั่น
โอ้ถ้าดีตัวไม่หมองตากดีปะดีตัวใส่ปูนซีเมนต์แหม
มันเขาก็ว่าท่านได้ตากอยู่
เออ
เขาก็ นี่หันเรา เขาก็ผ้าไว้อยู่หั่นเนาะเที่ยง
โอ้เขาก็มาตากน้ำกันกับเจ้า
อืมตากละ
โอ้ของงามดีตัวนี้
เขาก็เลยนั่น
พี่ตาข้าวเหนียวไอ้ต้อยได้ติ
อืมเจ้าคนนี้
โอ้หมาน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  โอ้เปิดไปเฮ็ดหน้าทางมันนั่นต้องมันหมานเขาตัวนี้
ฮะ
หมานเขาตัวนี้ พุ่น
เฮ็ดที่ข้างมันคุณแล้วมันก็เฮ็ดตั้งเขา
ก็พุ่นมึงพญาอยู่ว่าไม่น่ารถอยู่ดีเด้ <laughs>
เกี่ยววันแล้วอยู่ยังยักไรบ้วนละ
เอายังเหลืออีก เอาท่อ
เขียวนอนทง
โอ้เอา
มันบ่มีกามันก็เลยได้เอาไปดับ
เขียวน้ำทองแม่น้ำทองอีหลีตินั่นละค่อยย่านั่นค่อยนั่น
เป็นเดือนพุ่นละ ต้อง
เออ
มันไม่ค่อยเลยมันบ่มีกามันก็เลยเอาไป
มีหมู่อยู่ดอก
โอ้ยอย่าไปหาคิดยาก แห้งเจ้าก็บอกรถแก้ไว้ตัวพุ่น
มีอยู่ใกล้ๆกันนะมีอยู่
จังค่อยมาอ่านเกี่ยว พุ่นน่ะกองเขาพุ่นคนซอยกัน พุ่นนึงรถเข็น พุ่นนึงรถเข็นพุ่นนึงอันนั้น
มันเขานวลนะคะตอน มันน่าไหนตรงเนาะ
พ่อใหญ่ตักเขาไปยายตากพุ่นน่ะ พ่อใหญ่ขยัน เต็มเหล้าเต็มค้างละปีนี้มันคักมันแน่
ตั้งแต่ของเขาเนาะ
<laughs>
ของเขาก็เอาของตรง
มันมันมันปีนี้มันแห้งตักเขาอยู่ไปตาก
ของของตรงนึงแหม
ต้องเฮ็ดแต่ละ
เขานั่นเขา
นั่นบอกเขาให้กุ้งมาหันว่า
เออเขาเขาปลูกแม่นเบิดแล้วนี่
อืม
ออกตากอยู่นี่ ตากแล้วล่ะมันของว่าเที่ยวออกเที่ยวเขาตัวฝนเขาก็เลยกวากใส่
เออเออ
เขาเลยกวากใส่กระสอบเข้าไปอ่ะมันหมู่มันเอาใส่ดินไว้แม่นบ่ล่ะ
เอ้าป้าตัวนักกระสอบกับแม่นตี
ฮะ
นักกระสอบกับแม่นตี
กระสอบก็แม่น ของเขาเจ้าเขาเหนียวของเขา
โยกเขาไปตากมันพ่อใหญ่โยกเขาไปตากคน
แม่นเบิดแล้วของเขา อืม
คนบ่อึดมองตากคนมองตากหลายคักหลายเนี่ย
<laughs>
<laughs> บ่ได้ตากหลายมือดอก
มันแดดแค่อยู่ล่ะ
อืม
มันบ่แดดนี่เหรอ
ว่าตากบ่หลายมือก็แห้งดอก พุ่นน่ะเขา
เจ้าแล้วไป
เอาเกี่ยวมาขึ้นนี่แม่
เขาเจ้าเฮ็ดให้นะ
เออเกี่ยวมาขึ้นนี่ล่ะ
ตัวหลายบ่กิน
<laughs> ให้ยายใส่เฮ็ดให้เกี่ยวมาขึ้นนี่ล่ะ
ได้หลายบ่จักสอบ
ฮะ
เขาเจ้าว่าได้ตากมาส่ง
บ่เนี่ยเอิ้นเกี่ยวมาขึ้นในเต็มรถอีแตน อันเนี้ยอะล่ะมาขึ้นในหลายอยู่ข้าวเหนียว
ผู้ใดก่อเฮ็ดให้
ยายใส่เฮ็ดให้
บ้านนู้นต้อง
เอาเข้าไปตากคุณยายมาตักเอาตักเข้าไปตาก
บ้านนู้นต้องบ่
จ้ามาน้ำตอง
อืม เขาก็ติดตามให้คุณเหรอที่เขาจะมาส่ง
ค่อยได้ไปเอานั่นละตากอยู่น้ำตองนั่นละ
จังว่านี่มันน่าไปเอาเจ้าของมัน
เจ้าของไปเอาเองโอ้เขางามเนาะเขาก็งามดีแท้วะ
เอาอันเขาให้เขา
โอ้
ฮะ
แบ่งกันคนละเครื่องเหรอฮะค่ารถออก
โอ้บ่ได้เอาสองตัวหนึ่งดอกติ
บัวของเจ้าสองต่อหนึ่งติ
อันนี้สองตัวหนึ่งเอาผู้เฮ็ดเอาสอง
โอ้ดีตัว
เจ้าของหน้าเอาอัน
อืม ดีตัวเอาเขาเขาอีกุ้งเขาเฮ็ดหน้าใส่ก็ได้หลายแท้เขาก็ได้หลายเลยเขา
เขาก็เฮ็ด
หน้าเก่าไร เขาเจ้าน้ำสิบสอบเขาเจ้า
แม่ตัวก็ดีคักแท้ เฮ้ตัวหน้าเก่าไรเอาน้ำสิบสอบพะนะได้หลายคักเนาะ
เฮ็ดสองทงพุ่น
โอ้
ว่าบ่ได้หยังหน้าทงหนึ่งอีกพุ่นนี่ข้างพุ่น
โอ้ได้อยู่ว่าติ
ไปพุ่น
เออ
มันมันมันนี่ตั้งแต่นี้
โอ้หมานตัวนี้เนาะหมาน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 คัก
นี่แล้วแม่นมึงเอามาจากผืน ฮะ มึงเอามาผืนไหนกระสดาของเพิ่นน่ะ
มันมีเสียข้าวดิ
โอ้ยจักผืนใดเป็นผืนใด
นี่ยังได้ทุ่งยังตัวนี้
เอาผืนได้ไปข้าเจ้ามันบ่มีผืนเอามันหมดแล้ว
หมานคักหมานแน่ปีนี้เขา
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิใส่ออกไปเขาเจ้าก็
ไปจังว่านี่ล่ะ
เขามื้อนี้